สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับถือว่าเป็นเทปสดสดร้อนๆของพญาหงส์อโยธยาไฟยิมที่สร้างประวัติศาสตร์เป็นสาวไทยคนแรกนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ K-1 World Grand Prix แชมป์มวยรอบของ K-1 ได้สำเร็จครับถือว่าเป็นนักกีฬาไทยคนที่สี่ครับที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ของ K-1 ได้ มาติดตามรับชมความสำเร็จของน้องปุ้มพญาหงส์ลูกพี่ลูกน้องกับลิซ่าวง BLACKPINK ศิลปินชื่อดังระดับโลกกันนะครับ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก K-1 Ring of Venus จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับที่สังเวียนโยโยงิยิมเนเซียมประเทศญี่ปุ่น สาวไทยของเรานะครับนั่นก็คือน้องปุ้มครับพญาหงส์อโยธยาไฟยิมเจอกับมิยุซุงาวาระสาวญี่ปุ่นนะครับ โดยรอบนี้ครับจะเป็นการชิงแชมป์ K-1 World Grand Prix สองพันยี่สิบสอง ครับอะตอมเวททัวร์นาเมนต์นะครับพิกัด ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับ สำหรับมวยรอบ K-1 World Grand Prix รอบนี้นะครับก็จะมีนักกีฬาทำการแข่งขัน สี่ คนนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นพญาหงส์เราครับและคนที่จะเป็นแชมป์ในมวยรอบรอบนี้นะครับก็จะต้องชนะสองไฟต์ติดครับถึงจะเป็นแชมป์ในรอบรอบนี้ได้ โดยรอบหน้าครับทางด้านของพญาหงส์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมิโอะสาวญี่ปุ่นเจ้าบ้านครับ ก็สามารถทะลุเข้ามาชิงในที่สุดครับ ครับชิงกับสาวคนนี้ครับมิยุซุงาวาระครับอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรนะครับชุดดำนะครับส่วนกางเกงฟ้าครับพญาหงส์อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรครับ ไฮไลท์นะครับ รอบชิงนี้เป็นไทยนะอุ้ยหมุนตัวจะ spinning back fist นะครับ หรือว่าขว้างจักรนารายณ์นะครับหรือหมัดกลับหลังนะครับ ตัดมาที่ยกที่สองครับรัวๆเร็วๆครับเพราะว่าสองยกแรกนี่ยังไม่มีความเร้าใจมีความมันเกิดขึ้นครับโดนแข้งของมิยุไปหนึ่งทีครับ อุ้ยบวกหมัดครับแลกหมัดกันครับต่างคนต่างแลกครับ ขยับเข้าหาครับมิยุนี่สูงกว่าเราเราแปดเซนอู้ถีบหน้าครับอ่าถีบหน้าที่เอาต้องถีบคืนครับ อ่าถีบหน้าอย่างนี้ได้ยังไงครับ คุณมาไงผมมางั้นครับ ไม่โกงกันครับ อย่างเดินเข้าหาครับทางด้านของน้องปุ้ม พยายามจะจับในครับ แต่พอจับในนี่กรรมการแยกเลยครับเพราะว่ากติกาของ K-1 นี่ ก็อนุญาตให้ตีได้ทีเดียวครับแลกหมัดนี้ครับ อยากจะจับในอย่างเดียวครับน้องปุ้มครับอาจจะติดทรงมวยไทยสไตล์มวยไทยไปหน่อยครับ ยกว่านี่ครับซ้ายยาวๆครับอุ้ยเสียหลักครับ เสียหลักกรรมการก็เข้ามาเบรกครับ ยกที่สามครับยกสุดท้ายนะครับน้องปุ้มยังเดินเข้าหาครับสองยกแรกรูปการรูปเกมแล้วก็ดูคู่ขี้สูสีกันนะครับ ยกนี้ก็ชนะนี่ก็อาจจะ อาจจะชนะไปเลยนะครับ หมดซ้ายหนึ่งทีครับน้องปุ้ม ขยับจะเข้าครับทางด้านของมิยูนี่แกมีอาวุธนำตลอดครับ ยกตีนจะถีบครับต่างคนต่างก็จะหาจังหวะถีบกันครับ โยกครับซ้ายยาวๆครับแหมจังหวะนี้ล้มไปครับล้มนี่ คนทำล้มไม่ได้คะแนนนะครับคนล้มก็มีเสียคะแนนครับในกติกา K-1 จังหวะนี้ครับหัวซ้ายไปทีครับ กรรมการแยกชกใหม่ สาวไทยเรานี่เป็นมีดีกรีครับเป็นเจ้าของแชมป์มวยไทยสมัครเล่นนะครับของอิปมานะครับในพิกัดสี่สิบห้ากิโลกรัมสองปีซ้อนเลยครับในปี ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า นะครับอุ้ยจังหวะนี้ครับแตกครับ น่าจะแตกครับแหมเรียกว่า กรรมการลากมาให้แพทย์สนามดูน่าจะเกิดนี่ครับดูภาพช้าครับโดนลูกไหนครับเตะหลุดครับหลุดเสร็จปุ๊บนี่ครับโอ้โหเหวี่ยงกลับครับ spinning back fist ครับหรือขว้างจักรนารายณ์ครับ น่าจะแตกเอาแตกจริงๆนะครับ โอ้มีเลือดแล้วครับ แล้วต้องบอกนะครับว่าแตกในต่างประเทศนี่ ปัญหาครับมีปัญหาแน่นอนครับ โอ้แตกเรียบร้อยครับถือว่าเป็นอาวุธอาวุธที่ถูกกติกานะครับเพราะว่าใช้ spinning back fist ครับไม่ได้ฟันศอกนะหมุนตัวฟันนะครับ ลากมาครับ นี่น่าจะสร้างปัญหาให้กับทางด้านของมิยุเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยถ้าเป็นหนุ่มๆนี่แต่ก็เป็นเรื่องอยู่แล้วครับแหมสาวๆนี่ก็น่าจะ สร้างปัญหาให้ไม่น้อยนะครับเดินเข้าหาครับทางด้านของน้องปุ้ม พยายามจะสกัดด้วยหมัดครับโอ้ยแหมใจสู้นะครับทางด้านของมิยุครับขวางขวางแล้วแทงไปหนึ่งดอกครับกรรมการแยกสับชกใหม่ครับ ยกนี้นี่ เรียกว่าเป็นโอกาสในการทำคะแนนของสาวปุ้มเลยครับหัวซ้ายไปทีครับ แลกหมัดกันครับ มันเน้นเกมวงในก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ เดินเข้าหาครับมิยุก็เดินเข้าหาเหมือนกันครับแหมไม่เกรงกลัวไม่ระวังแผลแตกเลยครับ นี่ครับ อุ้ยจังหวะนี้ครับหล่นไปครับ ก็ลื่นล้มครับ ยังพันตูนอยู่ครับอุ้ย มีจังหวะทางด้านของน้องปุ้มก็ยิงฮุกขวาเหมือนกันครับนี่ครับลากมาเสียบครับสวยๆงามๆเริ่มจะทำได้เป็นชุดเหมือนกันครับโอ้ลูกนี้ครับมียุขาอ่อนครับล้มดื้อๆเลยครับ หมดยกครับ แม่ถ้าจะชนะนี่หรือว่าได้เปรียบนี่ก็ต้องก็ต้องยกนี้เลยครับ สำหรับสาวปุ้มของเราครับ มาฟังคะแนนครับ สกอร์ออกมาครับก็ ปรากฏว่า อุ้ยนี่ครับกรรมการให้เสมอสองเสียงครับยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้า หนึ่งเสียงครับสามสิบต่อสามสิบอีกหนึ่งเสียงครับและก็อีกเสียงหนึ่งครับให้น้องปุ้มชนะครับสามสิบต่อยี่สิบเก้านะครับ แม่ต้องมี ต่อเวลาพิเศษครับเพราะถือว่าเสมอโดยเสียงส่วนใหญ่ครับ สามยกที่ผ่านมาลืมให้หมดนะครับลืมให้หมดครับจะแพ้จะชนะอยู่ที่ยกนี้นะครับ เบียดเข้าถึงตัวเลยครับทางด้านของมิยุครับ เอาละครับแลกกันแล้วครับช็อตนี้ครับ เน้นเกมวงในซะเป็นส่วนใหญ่ครับมิยุครับเดินครับ สามนาทีนี้ตัดสินครับว่าใครจะเป็นแชมป์ K-1 World Grand Prix อะตอมเวททัวร์นาเมนต์นะครับ เริ่มเริ่ม เลือดเริ่มอุ้ยจังหวะนี้ครับเวียงครับโอ้โห เวียงดอกนี้นี่สวยงามก็จริงครับแต่ในกติกา K-1 ถือว่าฟาวล์นะครับ นี่ครับ ฮุกไปทีครับ ฮุกลักษณะเหมือนทุบครับ มิยุนี่ถือว่าเป็นตัวเต็งของรอบนี้เลยครับเพราะว่าเจ้าตัวนี่เป็นแชมป์คัดในรุ่นอะตอมเวทมานะครับอุ้ยจังหวะครับดึงมาเสียบ โอ้ทางด้านของมิยุมีลูกมีหมัดจากนะครับมีฮุกซ้ายหมัดจากด้วยครับกรรมการแยกแล้วแกยังแถมครับ ยังพันตูอยู่ครับ ขณะที่พญาหงส์นี่ต่อยอาชีพก็เป็นเจ้าของแชมป์ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ในรุ่นพินเวทครับแชมป์ประเทศไทยในรุ่นพินเวทครับ พอตัวนะครับ สำหรับ พญาหงส์ลูกพี่ลูกน้องของลิซ่าแห่งวง BLACKPINK ครับ เดินไม่พยายามจะลุกไล่ครับน่าจะรู้แล้วครับว่าตอนนี้นี่ คะแนนนี่ถ้าไม่เร่งทำนี่มันไม่มียกต่อไปนะครับ ทีไปทีครับโอ้ยจังหวะนี้ครับแหมพยายามจะหมุนตัว spinning back fist ครับก็หลุดไปเยอะครับสำหรับน้องปุ้ม นี่ครับพยายามจะบวกหมัดครับเสียบเข้าไปครับ แม่เกมก็ยังดูคู่ขี้ครับ แม่ยังคู่ขี้มากๆครับต้องบอกว่าคู่ขี้ครับ มาดูคะแนนครับ เสียงแรกให้ทางด้านของน้องปุ้มชนะไปครับ นี่ครับเสียงที่สองครับเรียบร้อยครับน้องปุ้มครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนสาวญี่ปุ่นครับมิยุซุงาวาระครับ คว้าแชมป์ K-1 World Grand Prix อะตอมเวททัวร์นาเมนต์ได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นสาวไทยคนแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์หรือตำแหน่งนี้ได้นะครับ โอ้เรียบร้อยครับ สาวไทยของเราครับ จันทการมโนบาลครับก็เป็น ญาติลูกพี่ลูกน้องกับทางด้านของลิซ่าวง BLACKPINK ครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรามีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ